แนบข้อความซึ้งๆของคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์ที่โพสต์ และภาพจับมือสามี หลังจากหลายคนก็เห็นและเข้าใจเธอเป็นอย่างมากสำหรับคิตตี้ คริสติน่าที่ภรรยาของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์และได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าสามีว่าที่ได้ย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู ออกมาพักฟื้นห้องรักษาตัวที่ห้องปกติแล้ว แต่กลับมามีข่าวลือแพร่ออกไปว่าเอสนั้นออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ทำให้เจ้าตัวนั้นก็ออกมาชี้แจงถึงความจริงว่าสามีก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นเดียวเช่นเดิม แต่หากเมื่อไหร่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบ ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน คิตตี้ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ภาพและจับมือและจับมือตัวเองกับมือมือน้องเลเตว่าและลูกสาวที่จับมือเอสกันตพงศ์พร้อมกับข้อความบอกระบุว่าภาษาอังกฤษก็ซึ่งก็ได้แปลได้ว่าเราจะเดินไปกับคุณและถนนอาจจะยากยาวไกลแต่เราก็จะเข้มแข็งไปกับคุณ ท่ามกลางแฟนคลับและก็ได้ติดตามเขาให้กำลังใจกันถล่มทลายอย่างเช่นเป็นกำลังใจให้นะคะ พวกเราจะพร้อมสู้ไปกับคุณ และขอร่วมส่งกำลังใจให้ดีขึ้นทุกในทุกๆวันนะคะ รอคุณเอสกลับมาแสดงเป็น พิธีกรให้ได้ชมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณพระคุ้มครองที่คุณเอสที่หายป่วยเร็วๆนะคะ และเป็นกำลังใจให้เสมอ พวกเราจะคอย พวกเราจะคอยดูคุณเอสและกลับมานะคะ กริดติดและเอสคนที่รักครอบครัวเป็นต้น